รอเงินเดือนออกเถอะฉันจะซื้อสีม่านใหม่ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอล้อ ฉันไม่ชอบสีเขียว สวัสดีครับที่ถึงนอนเต็มที่เลยเปล่า มีความลับแหละ เมื่อเช้าตื่นตั้งแต่7 โมง ชูชูไปไหน ชูชูก็ไปไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ถามชูชูนะคะ ฮัลโหล ไม่ได้ไปหาเลย คิดถึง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  ได้เงินเดือนยัง อ่ะล้อเล่นล้อเล่น ทุกคนรู้ไหมเพราะว่างานจบแล้วหนูแบบ happy มากๆ แบบ รู้สึกว่า เมื่อเช้าก่อนที่วันจะถึงก่อนวัน perform อะไปไหว้พระเลยนะ ไปสวดมนต์แบบขอให้น้องนีย่าเลิศมากๆ ขอให้เพลงนี้เลิศมากๆ ขอให้ unit นี้เลิศเลิศแล้วก็งานออกมาดีมากๆพรุ่งนี้อย่าแซวแรงนะ ฉันจำได้ เด็กแว้นเพิ่งกลับถึงบ้าน จิวชุดจีนเมื่อวานเก่งมากเลยขอบคุณนะทุกคน ขอบคุณมากมากมากเลย เอาเงินเดือนพี่ไปเลย ถ้าไม่ได้ งั้นขอเงินเดือนทุกคนแทนได้ไหม ขอเงินเดือนทุกคนแทนได้ไหมล่ะ เข้าใจไหม ฉันขอเงินเดือนพวกเธอแทนแล้วกันนะ เป็นแบบข้อแลกเปลี่ยน โอเคไหม Hi she I cannot read this word เก่งมากอ้วนภูมิใจ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่มาหากันไม่ได้ ทำไม ทำไมไม่ได้ เสียใจ ที่พี่ยังไปหาคนจีน member คนจีนเลย ผ่อนได้ไหม ขอเงินเดือนของทุกคน ในเมื่อหนูไม่ได้เงินหนูจะขอเงินเดือนทุกคนแทน เงินเดือนของฉันกำลังนั่งไลฟ์อยู่ ใครพูด ใครพูด ขอบคุณทุกคน เดี๋ยวจะซึ้งอยู่ โอ้ยไม่ชอบที่ตัวเองเล็บสั้นเลยทุกคนรู้ปะ พอจบงานเนี้ยหนูก็แบบไปทำการแบบถอดเล็บอะทุกคนแบบ ยิ่งกว่าเงาะถอดรูปคือจิวถอดเล็บ ไปถอดเล็บออกเลย เพราะว่าคือทุกคนเข้าใจปะความเป็นพี่สาวจีนมันต้องแบบ หนูก็ต้องไปติดเล็บกันอะไปดู member ไทยยอมกันที่ไหน member ไทยเล็บนึกว่าไปฟอนค่ะ member จีนตัวจริงเขาไม่ได้ติดขนาดนี้ member ไทยเนี่ยแหละทำเวอร์ทำถึง <laughs> ทำเวอร์เกิน คือพวกเราก็แบบเอ้ย คือหนูจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ยทุกคนจะซื้อเล็บปลอมมาติด ซื้อกันไหมคะทุกคนน่ะพี่ฮุบซื้อไหมพี่เกดเอาไหมนี่หนูก็จะแบบเอาไหมพี่ๆทุกคนก็เลยจะซื้อตามเลยแบบหมายถึงว่าแบบก็ซื้อด้วยกันอะแล้วก็แบบเราก็จะติดเล็บกันเลิศพอไปดู member จีน member จีนแบบอุ้ยเขาแบบธรรมชาติมาก คือทำถึงเกิน คือหนูถึงขั้นต้องยอมให้เล็บอันเนี้ยที่หนูทำมาแบบหลายพันอะ พันกว่า ไม่ใช่หลายพัน พูดผิด คือแบบต้องไปตะไบให้มันเสีย เพื่อที่จะวันงานจะได้ติดเล็บให้ยาวและสวยที่สุด เวลาเต้นอะทุกคนรู้ป่ะก็ว่าทำไมเวลาเต้นรู้สึกมันแบบ feel มันไม่มา แต่พอมีเล็บอะทุกคนมันแบบ จากอะตอนแรกมันอยู่อย่างเงี้ย แต่พอมีเล็บมันอยู่อย่างเงี้ย มันตัวแม่อะเข้าใจปะเมมไทยอย่าไปยอมแม่จีนมาเต็ม เมื่อวันไทยพี่ฟินมากแหม ฟินเลยล่ะ คือหนูรู้สึกว่าแบบ เป็นหุ้นส่วนร้านเล็บปะคือหนูรู้สึกว่าแบบพอมีเล็บแล้ว feel มันมามากเลยอะแบบ พูดจริงนะทุกคนไม่เชื่อ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยน้องจิวพูดจริงหรือเปล่า วันไหนกินขนมชื่อคอนนูนอะก็ลองเอาคอนนูนมาเสียบนิ้วดูนะ แล้วก็ลองทำแบบหาอะไรแบบเดินแบบทำแบบท่า bye bye หรือแบบอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดี รู้สึกฟิน เธอสวยมากเมื่อวานฉันภูมิใจ ขอบคุณนะทุกคน ต้องไปพัฒนา ให้ว่าพูดได้ระดับแบบสื่อสารได้ น้องจิวพูดสื่อสารได้ แต่ไม่ใช่ native speaker นี่ก็กำลังเรียนอยู่ ฉันเห็นเธอเรียนแล้วหนังสือภาษาจีน เธอเรียนหนังสือภาษาจีน สื่อสารได้ก็เก่งแล้วแบบสื่อสารได้ก็เก่งแล้วเธอ ขอบคุณนะทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรามาก จิวกับซินดี้ ใครพูดเก่งกว่ากัน หนูว่าซินดี้นะ เพราะว่าซินดี้พูดกับคุณแม่ ซินดี้เป็นแบบครอบครัวคนจีนเลยทุกคน คือหนูเป็นคนไทยที่เรียนภาษาที่สองคนเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น skill มันก็จะต่างกัน แต่ว่า หนูก็ไม่รู้ว่าน้องรู้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ซินดี้เคยบอกว่าแบบ ซินดี้แบบพูดได้แต่ว่าแบบยังต้องไปเรียนการเขียนป่ะ เพราะว่าแบบก็พูดอย่างเดียวป่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้องไปถามเองนะคะ อยากกลับไปฝึกตอนนี้ พรุ่งนี้ภาษาจีน ใช่ พรุ่งนี้ใครไปเดินสายเจอกันนะทุกคน เจอกันนะจ๊ะ ใช่ เพราะว่าหนูอะเป็นคนที่เรียนเข้าใจปะไม่ใช่คุยกับที่บ้านนึกออกปะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของหนูมันก็จะได้ยากกว่า ใช่ ถูกต้อง ทุกคนพูดถูกต้อง แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะ แล้วก็ขอบคุณที่ชมหนู แต่หนูอะยังทำไม่ได้ดีขนาดนั้น แบบไม่ได้100%อะไรเงี้ย แต่ว่าก็แบบถือว่าทำเต็มที่ของหนู แล้วก็แบบ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ชมหนู แล้วก็หนูจะพยายามต่อไป หนูจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ส่วน next chapter เดือนหน้าหนูจะเข้ายิมให้หนักขึ้น เคยถามแล้วน้องพูดได้ดีแต่การเจียนอัตราดัง ตัวเอง นิ้วเธออ้วนเหรอ แต่การอัด เขียนโอเคแต่การเขียนอาจแต่ยัง ตอนแรกฉันอ่านไปแล้วว่าแต่การอาเจียนอาเจียนทำไมน้องอ้วกไม่ใช่เตียน <laughs> ทำดีแล้วครับ หวังว่าจะได้เจอนะ ขอบคุณนะทุกคนเจอกันใกล้สุดงานอะไรหรอ งานจับมือหรอ เดินสายไงเจอกันเดินสายเดินงานจับมือเจอกันที่งานฮอนเดอร์ ใช่ไหม <laughs> อ่ะเห็นไหมสื่อสารได้เก่งมีชัยไปกว่าครึ่งยังไงล่ะ ถ้าจิวเล่นเป็นนางเอกทางเซนจะให้ใครเป็นพระเอก เออนั่นดิ ให้ใครเป็นพระเอกดีอะ เฮ้ยนั่นดิ ให้พี่จ๊อบเป็นพระเอกละกัน <laughs> บายบาย บายบายหนูต้องไปนอนแล้วนะเพราะว่า หนูต้อง ไปทำอะไรวะที่อ๋อหนูต้องไปเดินสายไง งานใครเอ่ย หนูต้องไปเดินสายทุกคน พี่จอบเป็นพระวงเล็บเอก ล้อเล่นเป็นพระเอกไง晚安。对了，我要下了，晚安。下直播，可以说下吗？ขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์ <laughs> 晚安晚安，要睡觉了，还没洗澡，还没洗脸。ทุกคนรู้สึกปะหนูอะชอบเป็นคนชอบที่ชอบแต่งหน้าแบบเบาๆอะรู้สึกว่าหนูแบบไม่ชอบแต่งหน้าหนาเลยอะ ชอบแต่งแบบเนี้ย ไม่ต้องรีบเดินสายไม่เช้า ให้ทายว่าจะตื่นกี่โมงพรุ่งนี้เขานัดกี่โมง ขอ3x 拜拜，要上飞机，上飞机，一路平安。在飞机休息，飞机上可以睡觉，所以休息吧。好想你，好想你。ตี 5ตี 4ประมาณนั้น晚安พิมพ์จีนได้ด้วยนะเนี่ย หน้าสดอย่างน่ารักทุกคนไม่สด เลิกทันจะไปหานะครับได้ครับผม ไปหามาดามอ๋อย่า มาหามาดามนะ So proud of you my sis take care นะ Thank you my sis นัดกี่โมงเช้าเบาๆแต่สวยอะ มาอ้วงบ๊ายบายครับขออีกทีค่ะไม่ทัน ตื่นตี 5มาแต่งหน้าชัวร์นะครับขอบคุณสำหรับไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะบ๊ายบายจิ้ว晚安明天你要去工作，对，我要去工作，广告，明天对吧？拜拜拜拜，明天加油加油นอนเถอะมาดามค่ะเดี๋ยวมาดามจะขอตัวไปนอนกันนะคะ晚安晚安นะจิวอุ้ยคิดถึงจังไม่เจอตั้งแต่กีฬาสีปีที่แล้วแล้วนะกีฬาสีปีนี้พี่ต้องมาหาหนูแล้วนะบาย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 จีนายครับบายบายครับจีนค่ะ好梦做好梦拜拜谢谢大家เจอกันฮอนตู้โอเคเลยอ้วน。